สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอกันที่ไหนนะ ทุ่งนา พบกันสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนหน่วย
ข้าวและ
ชาวนา โอ้โห ข้าวสวยมากเลยค่ะเด็กๆอ่ะสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องข้าวและชาวนากว่าจะได้ข้าวมาแต่ละหนึ่งเมล็ดยากแค่ไหน เดี๋ยวเราจะมาดูว่าการผลิตข้าวการทำยังไงให้เกิดเป็นเมล็ดข้าวที่เด็กๆทานทุกๆเช้า จะทำยังไงกว่าจะได้เม็ดข้าวนั้นออกมานะคะ ยากหรือว่าง่ายแค่ไหน เรามาชมกันเลยค่ะ
ขออาขา ขาวอขาว ขาวโทข้าว
วันนี้มีเรื่องราวเล่าขานไข
ข้าวสวยอันหอมกรุ่นละมุนละไม
ทุกเม็ดในจานนี้มีที่มา
คันนั้นงอกเงยได้ไม่กี่วัน
ชาวนาปักดำฉันเป็นข้าวกล้า
กว่าจะโตเป็นข้าวใหญ่ใช้เวลา
ชาวนาเหนื่อยไม่น้อยคอยดูแล
คอยกำจัดวัชพืชที่คุกคาม
โรคร้ายลามแมลงวันต้องตามแก้
จนออกรวงหนูก็กัดเพลี้ยรังแก
แต่ฉันไม่ยอมแพ้ไม่มีวัน
จากนั้นโดนเกี่ยวเอาเข้าโรงสี
โดนขัดถูจักกะจี้จังเลยฉัน
นอนกระสอบอยู่โกดังตั้งหลายวัน
แล้วขึ้นรถบรรทุกพลันสู่ร้านค้า
กว่าจะเป็นข้าวสวยอยู่ในจาน
สิ้นเปลืองพลังงานมากหนักหนา
สำนึกไว้ข้าวทุกคำมีราคา
จำไว้ว่าต้องกินข้าวให้หมดจาน
กว่าจะได้เมล็ดข้าวมาแต่ละเมล็ดต้องผ่านขั้นตอนต่างๆมากมายเลยค่ะ รู้อย่างนี้แล้ว อย่าลืมทานข้าวให้หมดจานด้วยนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปสำรวจทุ่งนากันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลย ในทุ่งนามีต้นข้าวเยอะแยะเลยค่ะ ถ้าเด็กๆอยากจะมาเที่ยวทุ่งนาแล้วก็ต้องสวมเสื้อผ้าที่มิดชิดหน่อยนะคะ เพราะว่าแดดค่อนข้างแรงค่ะ และใบของต้นข้าวค่อนข้างคมเลยทีเดียว เดี๋ยวจะโดนบาดได้นะคะ
อ่าอาจารย์สุปานีกับอาจารย์ parichat40 มาทำอะไรกันคะวันนี้
วันนี้พาเด็กๆมาเรียนรู้นอกห้องเรียนค่ะ
ค่ะ
ชมทุ่งข้าว
อาจารย์ธนัญญาล่ะคะมาทำอะไรคะ
มาแอบเด็ดข้าวค่ะ มาดูว่าที่ทุ่งนาน่ะมีต้นข้าวของจริงนี่ไงคะกำลังออกรวงเลยค่ะ อาจารย์ธัญญาขออนุญาตคุณลุงชาวนาเด็ดมา เป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆค่ะ ดูสิคะ เห็นไหม มีเมล็ดสวยมากเลยค่ะเด็กๆอ่าอันนี้เขาเรียกว่าข้าวเปลือก
ว้า
เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะเอาเมล็ดออกจากเอ่อตรงต้นข้าวนะคะ เดี๋ยวพอข้าวแก่แล้วก็จะเอาเมล็ดออก แต่ตอนนี้ข้าวยัง
นี้ข้าวยังไม่ถึงเวลาเก็บเกี่ยวนะคะ ต้องให้ข้าวเป็นสีเหลืองทองก่อนเราถึงจะเก็บเกี่ยวได้นะคะ ตอนนี้ยังเป็นสีเขียวอยู่เลย
ต้องรออีกสักระยะหนึ่งใช่ไหมคะ ต้องแบบว่าให้ทุ่งนาของเรากลายเป็นสีอะไรคะ
เหลืองทอง
นะคะ แล้วเด็กๆถึงจะมาเกี่ยวได้นะคะ
เมล็ดข้าวแบบนี้เราเกี่ยวไปเสร็จแล้วเราหุงกินเลยได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะเด็กๆ
ไม่ได้
เขาเรียกว่าข้าวเปลือกค่ะคุณนิ่ม
โอ้อันนี้ข้าวเปลือกแบบนี้ก่อนจะเอาไปหุงรับประทานได้เด็กๆต้องผ่านกรรมวิธีในการเอาเปลือกข้าวออกก่อน
ว่าการสี
หรือเอาไปลงสีข้าวนั่นเองค่ะ
แล้วเราก็จะได้เป็นเมล็ดข้าวสารนะคะอันนี้เราจะเรียกว่าข้าวเปลือกแล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าอันไหนเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าค่ะ ถ้าดูจากข้าวสาร
ถ้าเป็นข้าวเหนียวนะคะ เม็ดเขาจะสีขาวขุ่นค่ะ
ถ้าเป็นข้าวเจ้าเขาก็จะเม็ดใสๆนะคะ
แล้วอันนี้อาจารย์ปลูกข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าคะ
ข้าวเจ้าค่ะ ข้าวเจ้าค่ะ
โอเค
ได้เมล็ดข้าวเปลือกแบบนี้แล้วเด็กๆยังทานไม่ได้นะคะ เราต้องไปผ่านขั้นตอนการสีข้าวก่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้เรามาถึงที่โรงสีข้าวค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมทำอะไรนะคะ
อ๋อเดี๋ยวเขาจะกระเทาะเปลือกจากสีเหลืองๆออก
ให้กลายเป็นสีขาวแล้วก็เราก็จะเอาไปหุงแล้วก็รับประทานได้ค่ะ แต่ตรงนี้รับประทานยังไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
หลังจากที่เราไปเที่ยวชมทุ่งนาของเรามาแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาทำอาหารเมนูที่ทำจากข้าวค่ะ
ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ข้าวที่เราจะเอามาทำอาหารในวันนี้นะคะ เด็กๆเห็นกระติบข้าวเหนียวแบบนี้เด็กๆต้องรู้แล้วล่ะว่าเป็นข้าวเหนียวใช่
คะเดี๋ยวอาจารย์เปิดให้เด็กๆดู
ข้าวเหนียวเอามาทำเมนูอะไรดีนะ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าส่วนผสมจะมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนผสมของเรามีอะไรบ้าง
มีอะไรนะคะไข่
ไข่ค่ะ เกลือค่ะ มีน้ำปลาค่ะ
แล้วก็ไม้แหลมๆแบบนี้
เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะไปทำอาหารกันนะคะเด็กๆจะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ
แล้วค่ะ
เริ่มกันเลยก้อนประมาณนี้นะคะเด็กๆเด็กๆได้มาแล้วปั้นเป็นก้อนกลมๆก่อนนะ
ใช้มือของเด็กๆนะคะที่ล้างสะอาดสะอาดปั้นเป็นก้อน
กลมๆแบบนี้เสร็จแล้วเอามือกดให้เขา
แบบนี้ก็ได้นะคะเด็กๆกดแบบนี้ก็ได้
ได้หลายแบบเลยใช่ไหมคะ
ทำให้แบนๆแบบนี้ค่ะ
หรือถ้าที่บ้านเด็กๆมีพิมพ์นะคะที่แบบเป็นรูปดาวรูปหัวใจรูป อะไรหลายๆอย่างเด็กๆเอามากดก็ได้นะคะ
เด็กๆจะทำเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ก็ได้หรือจะ
เป็นดอกไม้ หรือหัวใจแบบนี้ก็ได้นะคะ
จะเป็นดาวน่ารักน่ารักอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะทำเสร็จแล้วคราวนี้เราจะเอาไม้เสียบไม้บาร์บีคิวก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นไม้ตะเกียบก็ได้ค่ะ
ต้องคอยระวังนะคะขั้นตอนนี้นะจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูแลเด็กๆตอนที่เอาไม้มาเสียบแบบนี้นะคะ
ใช่แล้ว
ค่ะเด็กๆเมื่อเราได้ข้าวเหนียวเสร็จแล้วนะคะเราวางพักไว้ก่อนต่อไปเราไปชมขั้นตอนการเตรียมไข่เพื่อเพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะไปชมกันเลยค่ะ
นี่นะคะเราก็เป็นไข่ไก่นะคะที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ
แต่ว่าจะใช้เป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้นะคะเราก็ตอกไข่เลยค่ะ ใส่ลงไปในถ้วยว้าว แล้วก็ใช้ช้อนตีเลยค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะนำข้าวเหนียวของเราไป
ย่างไฟค่ะ
ค่ะระหว่างที่เด็กๆรอข้าวเพื่อที่ให้ข้าวเกาะตัวกันนะคะเด็กๆก็ร้องเพลงไปด้วยนะคะ
เพลงนี้อ่าเดี๋ยวครูจะร้องให้ฟังเพลงนี้ชื่อว่าเพลงอะไรคะอาจารย์
ลุงมาชาวนา
ค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาร้องไปพร้อมๆกันนะคะ
หนึ่งสองสาม
ลุงมาชาวนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเอาไว้ใช้ไถนา ลุงมาชาวนาเลี้ยงม้าเลี้ยงแมวไว้เป็นเพื่อนลุงมา มาก็เห่า แมวก็ร้องเมียวเมียวลุงมาไถนาวัวร้องมอมอ
มาก็เห่าบักบักแมวก็ร้องเมียวเมียว
เด็กๆคะตอนนี้นะคะข้าวของเราก็เริ่มเกาะตัวกันแล้วนะคะเราก็จะมาถึงขั้นตอนต่อไปก็คือการเอาข้าวที่เราไปจีไว้เนี่ยมาจุ่มลงไปในไข่
นะคะ
เด็กๆทำตามได้เลยนะคะแบบนี้นะคะ
แบบนี้เลย
สนุกนะคะทำกับคุณพ่อคุณแม่กับครอบครัว
ค่ะ เพื่อเพิ่มความอร่อยนะคะ เด็กๆเด็กๆสามารถสอดไส้ไส้กรอกได้ไหมคะ
โอ้ได้ได้
ได้ค่ะ หมูหยองก็ได้
นี่เป็นเพียงตัวอย่างอาหารที่ทำจากข้าวหนึ่งเมนูเท่านั้นนะคะ อาหารที่ทำจากข้าวยังมีอีกหลายเมนูเลยค่ะ มีทั้งของคาว ของหวาน และที่เป็นขนมก็มีนะคะ ภารกิจของเด็กดีในวันนี้ ให้เด็กๆทำอาหารที่ทำมาจากข้าวค่ะ และนำเสนอเป็นภาพถ่ายหรือเป็นวิดีโอก็ได้นะคะ ส่งมาให้คุณครูกับเพื่อนๆดูด้วยนะ คุณครูจะรอชมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ